แก
ใจนะลูก
ฝากแกไว้ก่อน
บวชให้พ่อให้แม่จะได้บุญได้กุศลนะลูกนะ
หยุดกันครับหยุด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  พี่เคทำอะไรเนี่ย
อ้าวทำอะไร มึงไม่รู้ว่าวันนี้ลูกชายกูบวชเนี่ยฮะ
เอ้าแล้วพี่ก็ไม่รู้เหรอ
นี่จะพาลูกข้ามไปวัดนู่น
โอ้โหพี่ยังไม่รู้อีกแล้วเหรอเนี่ย พี่แหยมกับผู้ใหญ่ห้อยมาทะเลาะกันห้ามฝั่งนี้ฝั่งนู้นข้ามหากัน
แล้วมันเกี่ยวอะไรวะผู้ใหญ่เขาทะเลาะกันก็เรื่องของผู้ใหญ่สิวันนี้ลูกบ้านจะไปเกี่ยวอะไรเรา
พี่ไม่เชื่อก็ตามใจพี่อยากตายก็เอาใจเอาตามใจพี่แล้วกัน
ก็มันต้องบวชวันนี้ได้เลิกมาวันนี้นะเนี่ย
ไม่ได้เว้ยไอ้เค เอ็งจะข้ามมาบวชฝั่งนี้ไม่ได้ผู้ใหญ่สั่งไว้ถ้าใครข้ามมายิงไส้แตกจริงด้วย
เอาแม่
เฮ้ยไม่ได้นะยังไงวันนี้ลูกฉันก็ต้องบวชนะนี่ลูกฉันสากโกนหัวรองมาตั้งหลายปีแล้วนะ ต้องบวช
ไม่ได้ไอ้ฉันเองนะมีปัญหาอะไรหรอกแต่ผู้ใหญ่เขาไม่ยอมพวกเองก็รู้อยู่แล้วนี่
เอาแล้วนัดหมอทำขวัญไว้อะฝั่งนู้นอะ
ฝั่งนู้นใช่ไหมงั้นเจ๊ใจเย็นเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เฮ้ยไอ้เปียกไอ้ปูนเมื่อกี้คนไข้ของแกอยู่ฝั่งนี้นะฉันยังไปตามหมอฉันมาให้เลย เพราะฉะนั้นแกก็ไปตามหมอแกมาทำขวัญฝั่งนู้นฉันจะบวชฝั่งนี้
เอางั้นเหรอ
เออ
โอเคไหมพี่
โอเค
อ่ะ
มาหมอ
ไปลูกไปไป
ครับ
อ้าว มาแล้วเหรอ โอ้มา เอาข้ามมาสิเอาหน้าข้ามมาเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาทำไม
ข้ามไม่ได้ผู้ใหญ่เขาไม่ให้ข้ามมา
อ๋อหน้าข้ามมานี่งั้นเดี๋ยวหมอข้ามไปโน่น
พวกแกก็ข้ามไปไม่ได้
เอาเราจะ เนี่ยหมดอย่ามัวช้านะครับ
เนี่ยจะทำหรือเปล่าไม่ใช่จะว่างอะไรนักหนานะครับ นี่ขนาดผมมีงานผมยังมาทำขวัญให้เนี่ย
มีงานที่ไหนวะ
ที่นี่ดีแหละ
นี่ต้องรีบทำนะครับหมอทำขวัญ3 คนเนี่ยคิวทองนะครับขอโทษ เดือนหน้านี่ถ้าใครจะหางานนะ รีบหามีว่างอยู่เฉพาะวันที่1วันที่2เท่านั้น ทีนี้ก็จะไปว่างอีกทีก็นู้นเลยวันที่3วันที่4ที่5นู่น แล้วก็จะไปว่างอีกทีก็นู้นวันที่6ที่7ที่8แล้วก็จะไปว่าง
พอละ บอกเขาบอกว่างทั้งปี
กินผักบุ้งจนพุงเขียวแล้วนะ
เอางี้ถ้าจะทำขวัญนาคแกก็ทำฝั่งนี้แล้วหันลำโบงไปฝั่งโน้น
เอางั้นใช่ไหม
อย่างนี้ไหมพี่
มันก็ได้ดิมัดจงมัดจำเขาเอาไปหมดแล้วนี่ลูกจะได้บวชสักที
งั้นทำพิธีเลย
ใบสีนี่เอาไว้ฝั่งนี้เลยใช่ไหม
เอาไว้ฝั่งนู้นเดี๋ยวเปิดทีเดียวเลย
เอาแบบทำข้ามฟากเลยกัน
บวชแล้วลูก
ลำบากลำบนจริงๆโว้ย
วันนี้เป็นวันสิริมงคลงานบุญอันยิ่งใหญ่ซึ่งพ่อนาคก็จะได้บวช อยู่ในร่มกาสาวพัส พ่อของนาคแม่ของนาคมีอะไรก็บอกนาคแล้วก็บอกนาคให้ตั้งใจฟังสิ่งที่ หมอจะพร่ำพรรณนาต่อไปนี้
ครับ เป็นอะไรเนี่ย นี่ก็เจ้าน้ำตาเหลือเกิน
ลูกแม่ ดูสิ เห็นกันอยู่หลัดหลัด
แม่ ผมจะบวช
แค่7 วันแค่นั้นจะร้องห่มร้องไห้ทำไมล่ะเนี่ยฮะ ตั้งอกตั้งใจนะลูกนะ
ครับพ่อ
นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาไว้นะเวลาหมอก็ทำฝันนะนึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่นะตั้งใจดีๆพรุ่งนี้ลูกก็จะไม่เป็นคนแล้ว
อ้าวแล้วจะเป็นอะไรอ่ะ
ลูกก็เป็นพระยังไงล่ะลูก
อ๋อ
นะตั้งจิตตั้งใจจ้ะหมอจ้ะ
เรียบร้อยหรือยังจ้ะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอาตั้งอกตั้งใจสดับรับฟัง เริ่มพิธี
เฮ้ยโอ้โหชิบหายเนี่ยอะไรของมึงเนี่ย
ยุงพี่ยุง
ไหนยุง
กัดหน้าไม่ได้พี่เลือดไหลพี่เลือดไหลที่บวชไม่ได้นะเขาข้ามเลยนะตามตำรา
โอ้โหนี่มึงตบลูกกูขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ยุงอะพี่เลือดมันไหลอะบวชไม่ได้
มึงไม่ต้องห่วงเลือดไหลมึงห่วงลูกกูสมองจะไหลหรือเปล่าในตอนเนี้ย
พ่อดูลูกสิ
เอาซะรวมกันไปหมดแล้วมั้งเนี่ยฮะลูก โอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูด้วย
นะโมตัสสะจำได้ไหมลูกท่องได้ไหม
ได้ครับพ่อ
ท่องกับพ่อฟังสิลูก
เสสังมังคลายา
ลาเข้าพระครับลาเข้าพระพี่
ก็ตบซะขนาดเนี้ยโอ้ยตั้งใจนะลูกนะไม่เอานะลูกนะ
พ่อ
ฮะ
ผมว่ารีบทำขวัญเถอะ
เอาจ้าหมอ
ได้แล้วใช่ไหมจ๊ะ
จ้าจ้าตั้งใจลูกตั้งใจ
ลำดับแรกเป็นการชุมนุมเทวดาโดย หมอพวงครับเชิญครับ
สีสีบวรวิเศษข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพพยดาเทวดาทุกวิมานเมธ เมืองสวรรค์
เดี๋ยว มาทำไมครับ
อ้าวเห็นว่าชุมนุมเทวดากลัวจะไม่ครบองค์ประชุมก็เลยมา
ตัวไม่ต้องมา มาเฉพาะบารมี
อ๋อจ้ะ หนูรับเฉพาะกิจไหมจ๊ะ
วันนี้ลูกชิ้นงูเหลือม
พี่ว่าง
สงสัยจะใส่ถ่านใหม่ว่าขยันจัง
ต่อครับ
ตั้งใจนะลูก
ครับ
ขออัญเชิญเทพพยดาทุกวิมานเมธเมืองสวรรค์เทพพยเจ้าผู้ทรงมหันเรืองฤทธิ์ขออัญเชิญ เทพ รักปู่เจ้าสมิงพรายสำโรงสมุทรปราการ
หมอครับผมว่าเราอยู่บริเวณสี่แยกอสมทดีกว่าครับผม แถวปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยผมบอกตรงว่ารถแม่งโคตรติดเลยครับผม แถวนี้ดีกว่าพี่ตรงนี้
เอาบริเวณนี้
มันหลายแยกไงหลายแยกออกห้วยขวางได้แข่งจ่ายก็ไปได้
รวบรัดไปเลยดีกว่า
ครับผม
จะได้กล่าวถึงบิดรมารดาว่าที่มาเป็นอย่างไร
ครับ หมอครับ น้ำพริกขายดีไหมครับ
ขายดีสิจ๊ะ
อร่อยมากเลย กินเป็นประจำเลยครับ ตื่นเช้ามาบางทีไม่มีข้าวผมก็เอาน้ำพริกเผาเนี่ยทานขนมปังแล้วก็ทาน
น้ำพริกเผา
อร่อยมากครับผม น้ำพริกแม่ประนอม
แหม พูดแบบนี้รู้เลยว่าคอเดียวกัน
บอกกับเขาไปเลยสิของเราอะยี่ห้อพันท้ายนรสิงห์
เอ๊ะใครออกไปดูน้ำพริกข้างนอกที่ยี่ห้ออะไรวะของกลัว
ทำขวัญก่อนใจเย็น
ๆ
กล้วย
อะไร
นี่แกไม่มีกิจการอะไรให้ฉันโปรโมทบ้างเลย
นี่ก็กะจะรับน้ำพริกเข้าไปขายนี่แหละ
ขอบใจจ้า
เฮ้ย มีเบอร์ไม่ประนอมไหม
มีแต่เบอร์พันท้าย
เดี๋ยวออกไปข้างนอกเนี่ยนะขากลับหยิบติดไม้ติดมือไปวันนี้5 กระปุก100แต่ถ้าวันนี้เป็นพิเศษนะครับรอบท้ายแล้ว5 กระปุก100แต่ถ้าใครซื้อกระปุกละ100เราจะแถม4 กระปุก
วันสุดท้ายแล้ว
ครับ
โปรโมชั่นแกนี่ฟังแล้วปวดหัวดีเนาะ
ลูกจ๋า
อะไรแม่
แม่ก็
นี่ของแท้ของแท้เอาให้เขาดูสิ
อันนี้ลูก อันนี้ของแท้ๆเลยลูกเห็นไหมนี่ฮะ
โอ้โหแม่
น้ำพริกตะโยง
ซื้อมาทำไมต้องเยอะแยะ
ซื้อที่ไหน ไม่รู้ใครไปทิ้งไว้ข้างถังขยะเยอะแยะหมดเลยลูก แม่ว่านะกินไปก็คงจะไม่อร่อยอ่ะนี่ เอาไปขัดฝาบาทอ่ะเงาวับเลยลูก
ใส่รวมไปเลยแม่
แม่ แม่พูดแบบนี้ไม่กลัวเจ้าของเขาได้ยินแล้วจะเสียใจเหรอ
เอาหมอไม่มีอะไรแล้วจ้ะ
ไม่มีอะไรแล้วเหรอจ้ะ
ไม่มีอะไรนะ
โชคดีนะเป็นน้ำพริกตะโยงยี่ห้ออื่นไม่ใช่ตะโยงยี่ห้อฉัน
มีสองตะโยงไอ้บ้า
อ้าวฟังนะพ่อนาคนะณบัดนี้ ข้าพเจ้าจะพร่ำพรรณนาถึงที่มาของบิดามารดาของพ่อนาคว่ามีที่มาเป็นเช่นไร
ละพ่อนาคเอ๋ยจะรู้จักประวัติบิดา มารดาของเจ้าหรือไม่ ว่าบิดาและมารดาของเจ้านั้น มันชั่วช้าสามานขนาดไหน แม่ของเจ้าก็เละเทะพ่อของเจ้าก็ชั่วร้ายคนทั้งหลายเขาก็รู้
แม่ของเจ้ากว่าจะมาได้กับพ่อของเจ้าก็ได้กับเขาไปทั่ว เอาพูดง่ายๆว่ามีผัวไม่เป็นตัวเป็นตน แม่เจ้าใจบุญชอบทำบุญด้วยตูดด้วยก้น สร้างกุศลด้วยการมีผัว
ทำไมอ่ะ
ก็นี่มันร้องอยู่เนี่ยมึงไม่ได้ยินมึงหูหนวกหรือไงเนี่ย
ก็ได้ยินนะแล้วทำไมอะฮะอะไรอะ
อะไรทำไมมันเยอะแยะอะไรทำไมมันรู้นี่มันอยู่ถึงสุโขทัยมันรู้ได้ยังไงเนี่ย ฮะหมอมันยังรู้เลยอะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเรื่องนี้เนี่ยเขารู้กันทั่วหมู่บ้านแล้วมีมึงไม่รู้อยู่คนเดียวนะเนี่ย
เอ้าแล้วกูไปไหนมาแล้วเนี่ย ฮะ
แล้วมึงโมโหทำไมมึงโมโหทำไมเนี่ยให้เรื่องนี้โมโหทำไมทำไมว่าคนเขามีน้ำใจเนี่ยเขามาช่วยมึงแบ่งเบาภาระเนี่ยมึงไม่ชอบไง ฮะ
นี่มึงบอกมันเลยไม่ต้องมาแบ่งเบาภาระกูเลยนะกูอยากเป็นคนมีภาระฮะ กูอยากเหนื่อยคนเดียว
กูอยากมีภาระมึงอะตัวภาระกูเลย
เฮ้ยนี่งานมงคลนะเนี่ยนะเฮ้ย
เห็นกันลูกด้วยเห็นกันลูก
ตั้งใจฟังนะจ๊ะงานมงคล
เชิญครับหมอเชิญครับ
พ่อนาคจะ ฟังเถิดหนอพ่อนาคอาจจะไม่ใช่ลูกของพ่อคนนี้ก็ได้ อาจจะเป็นลูกที่ติดท้องแม่มาเพราะว่ามารดาของเจ้าก็ได้กับเขาไปทั่วมั่วกับเขาเลื่อยไป ใช่ว่าอาจจะแล้วจะชั่วแต่แม่เสมอไร พ่อของเจ้าก็เลวระยำ ทำได้แม้แต่ผู้หญิงพิการขาด้วน ดิ้นกระเดวกระเดวพ่อของเจ้าก็ทำเขาซะแล้วนะพ่อนาคเอ๋ย
โอ้โหเฮ้ย โอ้โหอะไรนี่โอ้โหแม่งเล่นทีเผลออะไรของมึงเนี่ยมึงกระชากหัวกูทำไมเนี่ย
มึงฟังเขาพูดไหม
อะไร
ฮะนี่กูเพิ่งรู้นะเนี่ยฮะอะไรคนพิการนะอะไรบอกกูมาเลยอะไรคนพิการ
โอ้โหนี่ทำไมมึงเป็นคนหูเบาอย่างนี้เนี่ยฮะกูไปทำอะไรคนพิการล่ะฮะ
มึงบอกมาสิแล้วยังไง
ก็วันนั้นนะคนพิการขาเขาด้วนเนี่ยเขาจะข้ามถนนไปโรงพยาบาลรถเขาไม่ได้มากูอุ้มไปส่งโรงพยาบาลนี่กูผิดเหรอฮะ
โอ้โห น้ำหน้าอย่างมึงนี่นะอุ้มคนพิการไปโรงพยาบาลอย่างมึงอุ้มเขาเข้าโรงแรมมาสิอย่างมึงอะ
โอ้โหนี่หาเรื่องจริงๆเลยเนี่ยลูกจะบวชนะเนี่ย
ไม่เชื่อ
เจ๊ครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับเจ๊ พี่เคเขามีนิสัยอย่างนี้พี่ ตอนนั้นเนี่ยสี่แยกครับอสมทเลยครับตรงนี้เลยครับพี่ ผู้หญิงขาด้วนสองข้างเลยครับพี่เคอุ้มข้ามถนนส่งโรงพยาบาลจริงครับเจ๊
โรงพยาบาลอะไร
ปี๊บอินคลินิก ผมนี่อยู่ในเหตุการณ์เจ๊
ว่าไงจ๊ะ ต่อแล้วได้เลยใช่ไหม
นี่มึงทำซะเห็นภาพเลยนะเนี่ยฮะ มึงนั่งเฉยๆได้ไหมในของเนี่ย เฮ้ยไอหมอก็ร้องดีๆหน่อยสิเนี่ยฮะมันเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวอะไรนักหนาเนี่ยทำให้พ่อนาคมันน้ำตาไหลหน่อยสิวะ
แต่กูไม่เชื่อ
จริงๆเจ๊จริงๆ
โอ้โห เจ้าพระคุณต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไฟทุกดวงนะขอให้มันเป็นจริง กูจะบอกให้นะที่เขาพูดมาเมื่อสักครู่นี้นะกูไม่เชื่อหรอกมึงมีพยานกูก็ไม่เชื่อฮะ คนอย่างมึงอะเป็นจริงวันก่อนกูเปิดท้ายแล้วกูเห็นขาปลอมใครอยู่กูจะถามมึงหลายทีแล้ว ฮะ
กูไปบริจาคให้สมาคมเขา
บริจาคแล้วมึงอย่ามาพูดเลยทำไมมึงชอบนักหรอคนพิการเนี่ยฮะพวกขาด้วนเนี่ยมึงชอบใช่ไหมมึงชอบมึงก็บอกกูแซ่เดี๋ยวกลับไปบ้านเดี๋ยวกูตัดขาให้ก็ได้เอาไหม ฮะเนี่ยเดี๋ยวกูตัดให้เท่านี้เลยเนี่ยตัดให้เท่านี้เลยเอาไหม ไม่พอใจนี่ตัดให้ตามขวางเลยเอาป่ะ เอาไหม ให้เป็นปลาช่อนแดดเดียวเลยเอาไหม
นี่มึงจะไม่เหลืออะไรให้กูบ้างเลยหรือไงเนี่ยฮะ มึงจะมาชวนกูทะเลาะทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนมึงเคลียร์กูนี่กูเห็นแก่ลูกนะกูเห็นแก่ลูกนะ
เอาเดี๋ยวให้ลูกบวชก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูข้างโบสถ์เดี๋ยวก่อน
มึงเคลียร์กู
ใจเย็นโถเชื่อผมเถอะใจเย็น
โอ้ยชิบหายนี่ก็มันยันโครมไปนู่น
อ๋อครับตามไปครับตามไปหมอครับหมอ
พ่อเจ้าก็ใช่จะซื่อสัตย์กับแม่เจ้าสักเท่าไหร่ ให้แม่เจ้าหรือก็โง่ และเป็นวัวเป็นควาย น่าอับอายเสียเต็มประดา
โอ้โห มันยังไงกันนะพวกมึงเนี่ยฮะแล้วมึงนี่ยังไงมึงนี่ยังไง
มึงเคลียร์กูเลยดีกว่า
กูอยากจะเคลียร์ตั้งนานแล้ว
มึงเคลียร์กูเลยมึงเคลียร์กูเลยมึงเคลียร์กูเลย มันยังไง
มันยังไงอะมันยังไงอะ
เนี่ยที่เขาพูดมาเนี่ยกูเชื่อนะกูเชื่อนะฮะ มึงเนี่ยลับหลังกูเนี่ยกูว่าต้องมีแน่ๆเลยเนี่ยกูว่าต้องมีฮะ มันยังไง มึงเคลียร์กูเลย แค่ต่อหน้าคนนี่แหละจะได้รู้กันเลยว่ามึงเป็นคนยังไงฮะ
นี่มึงมาขึ้นเสียงทำไมกับกูเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
มึงเคยให้เกียรติกูบ้างไหม
ทำไมกูจะให้เกียรติมึง
คนเยอะแยะเนี่ยกูอายคนเป็นนะเนี่ย
แล้วทำไมกูจะขึ้นเสียงกับมึงไม่ได้ทำไม
มึงมาด่ากูทำไมเนี่ยฮะมึงอยากโดนใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
เอาไหมต่อหน้าแขกเหลือเยอะๆเอาไหม
ทำไม
เอาสักทีดีไหมสัก
ผมมีเรื่องพี่อายเขางานบวชพี่งานบวช
กูไม่อยากมีกูไม่อยากมีแต่มันชวนให้กูมีมันชวน
ทำไมแล้วทำไมกูจะด่ามึงไม่ได้ ทำไมมึงไม่ใครทำไมกูด่ามึงไม่ได้เพราะอะไร
นี่จีบปากจีบคอขนาดนี้เลยเหรอมึงเอา
เจ๊ก็เบาๆได้ไหมเจ๊มีเรื่องเลยพี่แค่อายเขางานบวชเลยพี่
มึงเข้ามาเลยโอ้โหแหมปรีเข้ามาเลยมึงเข้ามาเซ่แน่จริงมึงเข้ามาเลย
นี่มึงคิดว่ากูไม่กล้าเหรอมึงอยากลองใช่ไหม
อยากเซ่
โอ้โหไอ้พง
ไหวพี่
กูไม่กลัวมึงนะเว้ยอย่าคิดว่ากูจะยอมมึงนะ
นี่กูเห็นมึงเป็นผู้หญิงนะกูเห็น
แล้วไหมแล้วทำไม
มึงอยากจะโดนใช่ไหม
โอ้โห มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอฮะ เฮ้ยแน่จริงเลยนะแน่จริงมึงเข้ามาแซ่มึงเข้ามาเลยขอโทษมึงรวบรวมความกล้ามึงหน่อยฮะโธ่แน่จริงเลยนะมึงพุ่งเข้ามาเลยพุ่งเข้ามาเลยโธ่เอ้ย มึงกล้าไหมล่ะฮะยังไงมึงอะยังไงฮะยังไง มึงอะยังไง นี่กูมีเรื่องอย่างนี้มึงไม่คิดจะห้ามกูบ้างเหรอ
กลัวแฟนผมเห็นในงานครับ
ใคร
ผมมีแฟนแล้วแล้วผมก็ไม่ชอบผู้หญิงผมชอบผู้ชาย
ใครแฟนมึงอะ
ไก่วรายุทธ
เดี๋ยวก่อนมือกูมาเคลียร์กันเลย
เนี่ยมันไม่ต้องเคลียร์แล้วบวชเบิดคงไม่ต้องบวชแล้วพอแล้วกูไม่อยากทะเลาะกับมึงกูบอกตรงๆ
ทำไม
เห็นหน้าแล้ว ดีจริงๆด่าอยู่ว่ากูอายคนเป็นเนี่ยกูลูกผู้ชายนะเนี่ย
ทำไม ทำไมอะแล้วทำไมมึงเป็นไรทำไมมึงด่ามึงไม่ได้เพราะอะไร
อะไรของมึงเนี่ย ชิบหายที่จ้องแต่จะห้ามกูคนเดียวเลย
ทำไมกูถึงจะด่ามึงไม่ได้ฮะ
จะลอยหน้าลอยตาทำไมนี่กูไม่ใช่ลูกมึงนะเนี่ยฮะ
ไม่รู้ว่าใครดูดนมกลัวเป็นลูกหมดแหละทำไมอะ แกด้วยนะแกด้วย
นี่พอเลิกเลยพอเลยเลิกไม่ต้องบวชแล้ว
ไม่ต้องบวชก็ได้
กูก็ไม่อยากให้ลูกบวชเป็นเพราะมึงคนเดียวแหละ
ทำไม
เก็บของไปพอไม่ต้องบวชเดี๋ยวกลับไปกูจะฆ่ามึง
หยุด ใครจะทะเลาะกับใครกูไม่สนใจ แต่กูอยากรู้อยู่เรื่องเดียว กูอะ ลูกใคร
พวกนาคไม่ต้องหนักใจหรอกหนออาจจะเป็นลูกของพวกหมอเขามั่งก็ได้
โอ้ยชิบหาย ไปจะรอแล้วมึงไปเลยคนขอกลับไปสุโขทัยมึงเลย มึงไปเลยเอาไปให้หมดเลยมันจงมาจำมันต้องมาคืนกู ไปเลย โอ้โหชิบหาย พอแล้ว
ไม่บวชแล้ว
ไปเลยมึงกลับไปเลยนะอย่าให้กูเห็นหน้าเดี๋ยวกูกลับไปเคลียร์กับเมียกูก่อนมึงยังไง
โอ้ไปเถอะพวกแกหา
หมู่นี่ไม่รู้เป็นไงว่าไปทำขวัญที่ไหนเจ้าภาพทะเลาะกันทุกที่เลยพวกเรา
ยังไม่รู้ตัวอีก
สงสัยจะเป็นเจ้าเพศ